สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่แล้วนะครับ ก็คือขึ้นเรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยในป .สี่ ก็จะมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นนี่จัตุรัสอ่าจัตุรัสเนี่ยเราใช้จอจานตัวย่อนะฮะจัตุรัส อีกแบบหนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับป .สี่ เรียนสองแบบเนาะอ่ะเรามาดูก่อนวิธีการหาความยาวรอบรูปมันเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเขาบอกว่าแสดงวิธีการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะครับ ไอ้เส้นหนึ่งเส้นเนี่ยนักเรียนมันแปลว่าด้านนี้ยาวสามด้านนี้ยาวสามด้านนี้ยาวสามด้านนี้ก็ยาวสามนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยทุกด้านจะยาวเท่ากัน แสดงว่าทุกด้านยาวสามหมดเลยนะครับ โดยปกติเราก็จะเอาสามมาบวกกันสี่ครั้ง เท่ากับสิบสองแล้วตามด้วยหน่วยเดิมคือซมหรือเซนติเมตรนั่นเองนะครับ แต่วิธีอย่างเงี้ยมันช้านะครับ เราจะใช้วิธีที่เร็วกว่านี้ฟืบอ่ามีวิธีคิดนะครับ วิธีคิดของเราก็คือจับด้านเนี่ยมาคูณสี่เลยนะฮะอ่าครูจะเขียนเท่ากับอีกบรรทัดหนึ่งนะ นักเรียนเขียนวิธีเอ่อสูตรของเราด้วยนะครับ ความยาวรอบรูปเท่ากับด้านคูณสี่นะของจัตุรัสนะครับ ก็คือสามคูณสี่เท่ากับสิบสองเซนติเมตรอ่าแค่นี้พอหนึ่งข้อประกอบด้วยสามบรรทัด บรรทัดแรกเขียนสูตร บรรทัดที่สองแทนสูตร บรรทัดที่สามตอบนะครับ ข้อต่อไป ข้อที่สองนะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อกี้จัตุรัสเนี่ยเราบอกว่าทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมครับ เราดูอย่างเงี้ยจัตุรัสนะครับ ต่อไปผืนผ้าเราดูอย่างนี้ สังเกตว่าด้านตรงข้ามนะฮะ ด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนะฮะ ข้างบนสี่ข้างล่างก็ต้องเป็นสี่ ทางขวาสอง ทางซ้ายก็ต้องเป็นสอง นะครับ เราจึงจะได้ สี่ บวก สอง บวก สี่ บวก สอง เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร นะฮะ แต่ มีเร็วกว่านี้อีกแล้ว นะฮะ จำแบบนี้ง่ายกว่า นะครับ กว้างบวกยาวคูณสอง จับมาเลย กว้าง ด้านกว้างคือด้านที่สั้นกว่าเสมอนะครับ ในข้อนี้ก็คือต้องเป็นสอง ซม กว้างบวกยาว แล้วคูณสอง สี่บวกสองได้หก หกคูณสองได้สิบสอง เสร็จแล้วครับ ถ้าใครไม่อยากใช้สูตรนี้หนูก็เอามาบวกกันสี่ด้านก็ได้นะครับ แต่สูตรนี้มันจะใช้ในการทำโจทย์ปัญหาข้อที่ ยากกว่านี้ นะครับ ต้องใช้ประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อสามกับข้อสี่เอง นะครับ มาดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามต่อนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะฮะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อน ข้อที่หนึ่งนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดี อี เอฟ จี มีความยาว รอบรูป สามสิบ เซนติเมตร กว้าง หก เซนติเมตรนะฮะ เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะมีความยาวกี่เซนติเมตร อ่า เรารู้แล้วกว้างหก นักเรียนเขียนนี้เลยครับ หกบวกหกเนี่ย อ่า เราด้านกว้างลงนะ กว้าง รวม ได้ หกบวกหก เท่ากับสิบสองละ พอได้ด้าน ด้านกว้างเนี่ยเราจะหาด้านยาวต่อ ด้านยาวเนี่ยมันมาจาก อ่า ความยาวรอบรูปนะครับ คือสามสิบใช่ไหม ยาว เท่ากับ เอา รอบรูป ลบด้านกว้าง โอเค มาดูนะครับ ความยาวเราจะหาความยาวนะ อ่ะ รอบรูปคือ สามสิบ ลบด้านกว้างคือ สิบสอง ได้เท่ากับ สิบแปด ด้านยาวคือ สิบแปด เลยเหรอเนี่ย สิบแปด บวก สิบแปด ก็ได้ สามสิบหก แล้วใช่ไหมครับ มันเกิน สามสิบ แสดงว่ายังไม่ใช่ เมื่อลบเสร็จแล้วเนี่ย ที่จริงมันจะต้องหารสองต่อ ทำไมถึงต้องหารสอง เพราะว่ามียาวเนี่ย สองด้าน ต้องแบ่งออกเป็นสองด้าน เราก็หารสองเลย สิบแปด หารสอง เท่ากับเก้า นะครับ ที่จริงเนี่ย เราดูจากตรงนี้ ดูจากในนี้ทำได้เลยนะครับ อ่า ครูทำงี้นะ หก บวกหก ได้สิบสอง และ สิบสอง บวกอะไรได้ สามสิบ นะครับ สิบสอง เนี่ยคือต้องบวก สิบแปด สิบแปด แบ่งออกไปสองข้าง คือแบ่งบนกับแบ่งล่าง ได้ข้างละเก้า นะฮะ ที่จริงเราดูจากรูปแล้วก็ตอบได้เลย ถ้านักเรียนงงแบบนี้นะครับ อ่า ให้นักเรียนทำจากรูป หก บวกหก ได้สิบสอง นะฮะ อ่า ตรงนี้ได้สิบสองนะ แล้วเราก็เอา สามสิบ มาลบ สิบสอง ก็คือความยาวรอบรูปนะฮะ สามสิบ ลบ สิบสอง เท่ากับ สิบแปด สิบแปด แบ่งออกเป็นสองข้าง ได้ข้างละเก้า เสร็จแล้ว ตอบครับ เวลาตอบเนี่ย เขาจะไม่เขียนย่อนะครับ เขาจะเขียนตัวเต็มนะครับ หน่วยอะต่อไปเรามาดูข้อสองนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสกลนมีความยาวรอบรูป สิบแปด เซนติเมตร อ่ะ เรารู้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ย มันบวกกันได้ สิบแปด นะครับ ยาวด้าน อ่า ยาว ห้า เซนติเมตร เรารู้แล้วว่าตรงนี้ยาว ห้า ซม นะครับ ทำไมถึงเป็น ห้า เพราะว่าบน ห้า ล่างก็ต้องเป็นเลขเดียวกันคือเลข ห้า นะฮะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมีความกว้างกี่เซนติเมตร เรารู้แล้วว่า ห้า บวก ห้า ได้ สิบ นะฮะ สิบ บวกอะไรได้ สิบแปด ล่ะ แล้วก็เอา สิบแปด ลบ สิบ สิบ มาจากไหน มาจากนี่ครับ ห้า บวก ห้า นะ ลบกันเหลือ แปด แปดแบ่งออกเป็นสองข้าง ทำไมถึงต้องแบ่งออกเป็นสองข้าง เพราะว่ามีด้านกว้างสองด้าน นะครับ ได้ข้างละ สี่ ซม เสร็จแล้วครับ ตอบเลย อันนี้ให้นักเรียนดูให้เข้าใจเฉยๆนะครับ ที่นักเรียนต้องทำเนี่ยคือหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ข้อสามกับข้อสี่ นะฮะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ